สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่เราจะคุยกันถึงหนังที่เข้าฉายในประเทศไทยวันพฤหัสบดีที่ 2 มิถุนายน 2565 ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 7 เรื่อง ไม่ทราบว่าจะทำได้ครบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการพูดเรียงลำดับของพี่โอทุกวันนี้ก็ไม่ใช่การตามใจผู้ฟังเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเราจะให้เลือกว่าใครอยากจะดูพี่โอคุยเรื่องอะไรก่อนตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่นะครับ เราก็พูดถึงสิ่งที่เราอยากพูดก่อน แล้วก็ตามความสะดวกของตัวเองด้วย พี่โอพูดไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่อง Operation Mincemeat แล้วก็เรื่องนี้พี่โออยากคุยเป็นเรื่องที่ 2 ซึ่งไม่ตรงใจกับผู้ฟังเลย ผู้ฟังอยากจะฟัง The Last 10 Year กับ After หยางนะครับ ส่วนผู้ชมอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยชอบเรื่องฉลามเหลือเกิน ประเทศไทยทำฉลามทำจระเข้ทำปิรันยะ คือถ้ามีหนังฉลามจระเข้ปิรันยะแย่เลยเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าขึ้นอันดับหนึ่งประเทศไทยตลอดครับ เรื่องนี้น่าเสียดายที่ใน ชื่อเรื่องร้านของเก่านะ The Antique Shop นำกับโดยสุภกรเหรียญสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเป็นประธานบริษัทเองด้วย เขาทำเรื่องนี้ออกมาเป็นเรื่องย่อย 3 เรื่อง แล้วก็ผ่านการแต่ละเรื่องเนี่ยผ่านการเล่าเรื่องของเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นการร่วมงานกับนักแสดง 4 สัญชาติ มีประเทศไทย มีอินโดนีเซีย มีเกาหลีใต้ แล้วก็มี สิงคโปร์ ตายแล้วคนสำคัญ พี่โอ ก่อนที่จะพูดพี่โอเพิ่งจะเห็นข่าวนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ ทุกคนที่รัก นักแสดงท่านนี้ด้วยครับ คือหลังจากที่ถ่ายทำไปไม่กี่วัน เขาก็เสียชีวิตลงจริงๆ เขาเสียชีวิตทั้งในหนังเรื่องนี้ อันนี้พี่โอขออนุญาตสปอยนะครับ เสียชีวิตในหนังเรื่องนี้ แล้วก็เสียชีวิตในความเป็นจริงด้วย ทีแรกเนี่ยพี่โอคุยถึงเรื่องนี้พี่โอกะจะเล่นมุกและ ชูบิงบิงจะเล่นว่าบิงซูอร่อยเชียว ปรากฏว่าก็ไม่เล่นกันแล้วกันนะครับ ก็เขาชื่ออรอยเชียส อร่อยเชียสจำนามสกุลไม่ได้ อรอยเชียสแปงครับ เป็นชาวสิงคโปร์กัน2คน และในหนังคนนี้ก็ได้พาคนนี้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็เป็นเรื่องที่พี่โอคิดว่าพี่โอชอบที่สุด ใน3เรื่องนี้ พี่โอพูดคลิปนี้จะพูดแบบเรื่อยเปื่อยนะ ก็เพราะว่าไม่อยากสปอยมันยังมีความดีอยู่ อย่างน้อยก็ ทำให้เราได้พอใจนะครับ ตอนที่ เราได้ดูหนังเกาหลีเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนั้น10เรื่องรวดเรื่องละสั้นนิดเดียว พี่โอก็ยังชอบเลยยังให้8เต็ม10เรื่องนี้พี่โอก็ชอบ2ใน3ว่างั้น ก็คือเรื่องแรกที่เป็นการแสดงของหนุ่มอินโดนีเซีย ชื่อริโก้ ริโอ ริวันโดนะครับ หน้าตาในหนังเขาคล้ายๆวิลสมิธนะ เป็นคนขับรถ ในเรื่องมารับบทคนขับรถ ซึ่งที่จริงในประเทศไทยคนขับรถเป็นชาวต่างชาติไม่ได้นะ พี่โอก็งง แต่ว่าเขาทำงานกับคนที่เจ้านายที่ทำธุรกิจนอกกฎหมาย ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันก็แค่คนขับรถผิดกฎหมาย กับคนที่ทำผิดกฎหมายเป็นประจำอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เขาถูกจับไปเค้นหาของ ในบ้านร้างในสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง อรอยเชียสอย่าเพิ่งแสดงอิทธิฤทธิ์ใดๆนะครับ เก็บก่อน และในที่นั้นก็มีคนที่เคยถูกฆ่าตายมาก่อนแล้วบนเก้าอี้ตัวเดียวกัน และผีตอนนั้นก็ แสดงอิทธิฤทธิ์พี่โอสปอยแค่นี้ เป็นเรื่องที่สนุกคือ ถ้าพูดถึงนักแสดงทั้งหมดเนี่ยคนนี้แสดงได้ดีที่สุดชอบที่สุดครับแต่ชอบที่สุดในด้านการแสดงแต่ถ้าชอบ หน้าตาและความมีเสน่ห์เนี่ยพี่โอชอบน้องอร่อยเชียวที่สุดนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ คนที่ถูกจับ ไป เป็นเพราะขับรถโดยประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็พยายามจะเรียกร้องหาทางออก แล้วเขาก็พบว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยและในห้องขังนั้นก็มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ เขาก็ต้องเจอกับวิญญาณร้ายพี่โอก็จะพูดเรื่องย่อแค่นี้ส่วนเรื่องที่3นี่ มีนพี่โอชอบมาจากเรื่องวอนเธอพอแล้วก็ต้องมาเจอกับหนุ่มเกาหลี ที่ถูกมีนและเพื่อนรังแกอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วเขาก็คิดที่จะแก้แค้นชวนมางานวันเกิด ปกติแล้วเนี่ย ที่โอว่าคนเกาหลีนี่โหดกว่าคนไทยนะคนเกาหลีน่าจะเป็นฝ่ายแกล้งคนไทยมากกว่าแล้วถ้าคนเกาหลีมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเป็นคนรวยและรวยจัดๆแล้วก็จะต้องเย่อหยิ่งแสดงอิทธิพลพี่โอรู้จักคนเกาหลีในประเทศไทยที่ตามที่น้องๆที่เขาสนิทกันเล่าให้ฟังเนี่ยเขาว่าคนเกาหลี คือ โหดและอารมณ์รุนแรงมากพี่โอไม่สามารถพูดได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นการบูลลี่สัญชาติคือ มีความหยิ่งทะนงมีความศักดิ์ศรีมีอะไรประมาณนี้เอาเราพูดในแง่ดีก็แล้วกัน ถ้าจะ ข่มกันถ้าจะเหนือกันเนี่ยเกาหลีน่าจะข่มเหนือกว่าไทยแต่ในเรื่องนี้กลายเป็นว่าเกาหลีอ่อนแอโดนมีนรังแกตลอดเวลา แล้ว character ของมีนกับเพื่อนอีก3คน คนที่ชื่อเต้อันนี้พี่โอขอ spoil ตอนนี้ก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้พี่โอไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ คนที่ชื่อเต้ดูจะเป็นคนมีเหตุผลที่สุดกลับกลายเป็นคนที่แกล้ง ชื่ออะไร แพจินยองหนักที่สุด ส่วนอีกคนนึง character คล้ายๆมีนชื่อวินในเรื่อง คนนั้น แทบจะไม่ได้แกล้งแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กลับเจอเหตุการณ์ หนักที่สุดในเรื่องนี้ แต่ พอหลังจากที่เรื่องถูกหักมุมทุกอย่างมันก็ดูมีเหตุผลพี่โอขอ spoil แค่ว่าหักมุมกันแล้วกันแต่ หลังจากที่หักมุมไปแล้วเนี่ย ความสมเหตุสมผลที่มีมาว่าทำไมผีถึงไม่ทำตัวนี้หนักกว่าตัวนี้ ทั้งๆที่ตัวนี้แกล้งมันมากกว่าทั้งๆที่ตัวนี้ร้ายกว่าก็กลายเป็นว่าเราเข้าใจในส่วนนี้แต่เรากลับไม่ชอบจุดที่มาหักมุมว่า แท้จริงแล้วมันเป็นเพราะอะไร ก็สรุปว่าเรื่องสุดท้ายพี่เป็นเรื่องที่พี่โอไม่ชอบเลย ไม่ชอบเนื้อเรื่อง <laughs> ชอบนักแสดงทุกคนนะครับแต่ไม่ชอบเนื้อเรื่องแล้วก็เรามาพิจารณาจากโปสเตอร์ คือจะบอกว่าเรื่องแรกชอบเพราะนักแสดง อินโดนีเซีย แสดงดีมาก เรื่องที่สอง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างธรรมดาเคยเห็นมามากแล้วนะครับเพราะเรื่องเห็นมามากแล้วแต่นักแสดงคนนี้มีเสน่ห์มากและเราก็เพิ่งรู้ว่าเขาเสียชีวิตก็ต้องยกย่องกันนะครับไว้อาลัยกันณที่นี้ด้วยส่วนเรื่องที่3เป็นเรื่องที่ยาวที่สุด และไม่ชอบที่สุด น่าเสียดายที่เอาเรื่องที่3ไว้เป็นเรื่องสุดท้ายพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความคิดเห็นของคนอื่นจะตรงหรือแตกต่างจากพี่โอแค่ไหนนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นกันได้ด้วยคำสุภาพข้างล่างนี้ดูโปสเตอร์นี่ มีดาราแค่5คน แปลกไหมครับชื่อเรื่องว่าร้านของเก่า แต่นี่มีเรื่องเล่า แล้วก็นี่ลูกค้าซึ่งลูกค้า เป็นคนที่มีบทน้อยที่สุดในบรรดานักแสดงที่มีชื่อทั้งหมดในเรื่อง โปสเตอร์ขึ้นรูปใหญ่เลย แต่ เจ้าของร้านของเก่า คนเล่าเรื่องคนเดินเรื่อง ไม่มีรูปขึ้นในโปสเตอร์ ถ้าพี่โอเป็นนักแสดงพี่โอคงน้อยใจนะครับและเรื่องราวในร้านของเก่าเนี่ยของเก่าที่เลือกมาแต่ละชิ้นไอ้เราก็นึกว่าจะเป็นรูปปั้นเป็นกระจกเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็น สิ่งของล้ำค่าเป็นชุดแกะสลัก เป็นอะไรก็ได้ที่มันดูยิ่งใหญ่อลังการแจกันอะไรประมาณนี้ กลับเป็นแค่ เก้าอี้ที่มีเรื่องเล่าแต่เก้าอี้นั้นพระเอกสนใจเพราะว่าเห็นพนักงานนั่งอยู่ อ่ะ แล้วถ้ามันเป็นของเก่าเป็นของขายแล้วพนักงานไปนั่งทำไมเดี๋ยวก็มีเรื่องแบบเคาน์เตอร์เซเว่นเอ้ยเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อ ครับ ก็ เป็นและไอ้กำไรก็เป็นกำไรที่ดู ธรรมดาธรรมดา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจไม่น่าดึงดูดแล้วตอนที่3คือตอนของมีด ตัว ลูกค้าก็ถามว่าใครจะไปสนใจมีดคือคนดูก็รู้สึกเหมือนกันนะใครจะไปสนใจมีดก็ยังจะพยายามเล่าเรื่องมีดอยู่นั่นแหละแล้วก็เล่ายาวยาวมากยาวกว่าทั้งสองเรื่อง ก็สรุปว่าเรื่องนี้พอมามีเรื่องสุดท้ายมากลบ แล้วในขณะที่พี่โอกำลังพอใจ2เรื่องแรกบรรยากาศดีนะครับชวนหลอน สนุกดูตอนแรกๆเนี่ยก็รู้สึกสนุก ตอนที่2ไม่สนุกแต่ก็ดูเพลินก็ได้ดีในระดับหนึ่งพอตอนที่3ก็เลยต้องลดคะแนนเรื่องนี้เหลือ7เต็ม10นะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรให้ใครไม่พอใจผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก็เจอกันในคลิปอื่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปิดท้ายที่ อร่อยเชียว นอนหลับฝันดีครับ